ขอความเจริญสุข จงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ วันนี้กับผมพ่อยอดวร 99ก็จะเล่าเรื่อง นิทานชาดก พระเจ้า500ชาติทุกคนได้ฟัง หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์เป็นคติ ให้แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และขอขอบคุณทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจให้แก่กับผมผู้จัดทำ วันนี้ก็จะเล่าในเรื่อง นางกากี ให้ทุกคนได้ฟัง รับฟังได้เลยนะครับ สาธุสาธุ นิทานชาดกพระเจ้า500ชาติ ในเรื่อง นางกากี ความงามของอิสตรี ย่อมเป็นที่หลงไหล แก่บุรุษทั้งปวง โดยเฉพาะ หญิงที่มีสามีแล้ว หากแต่ว่า ชายใดรู้จักชนะใจตัวเอง รู้จักผิดชอบชั่วดี ไม่ล่วงประเวณี แก่หญิงที่มีครอบครัว บุรุษนั้น ย่อมน่าสรรเสริญ หากแม้นไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจตัวเอง ย่อมนำความวิบัติ มาแก่ตัวอย่างเช่นนิทานในเรื่อง กากาติชาดก จตุกะนิบาต กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระราชา ผู้ครอบครองเมืองพาราณสี มีมเหสี ที่งามดังเทพอักษร นามว่า กากาติ พระนางมีพระรูปโสมงดงามยิ่ง ใครเห็นต่างก็ลุ่มหลง ในความงามนั้น นอกจากนี้ กลิ่นกายของนาง ก็หอมอย่างน่าเย้ายวน แม้นใครได้แตะต้องเพียงเล็กน้อยนิด กลิ่นกายนั้น ก็ยังไม่จืดจาง และแล้ว ในวันหนึ่ง พญาครุฑตนหนึ่งแปลงกายเป็นมนุษย์มาเล่นสกา กับพระราชา เมื่อพญาครุฑ ได้เห็นพระนาง กากาติ จึงเกิดความรักใคร่ ในตัวนาง และคิดหาวิธี ลักพาตัวนาง ไปยังวิมานฉิมพีของตน จนกระทั่งวันหนึ่ง ได้มาเล่นสกา กับพระราชา อย่างเช่นทุกวัน เมื่อสบโอกาสจึงกลายร่างเป็นพญาครุฑ บินวนเวียนอยู่เหนือเวหา ก่อนจะกระพือปีก อย่างแรง เพื่อให้เมืองทั้งเมืองเกิดความโกลาหล ในขณะที่ทุกคน กำลังวิ่งหนีกันอลหม่าน และหนึ่งในนั้น ก็มีพระนาง กากาติอยู่ด้วย พญาครุฑได้ที่ จึงลักพาตัว ของพระนางไปยังวิมานชิมพี และที่นั่นเอง พระนาง จึงได้ตกเป็นของพญาครุฑ ด้วยความจำใจ เมื่อพระราชาทราบเรื่อง พระองค์เป็นห่วงมเหสียิ่ง จึงคิดหาวิธี เพื่อช่วยนาง อันเป็นที่รัก พระราชาตรัสเรียกคนธรรพ์ชื่อ นาตากุเวน มาเข้าเฝ้า พร้อมมอบหมายให้นำพระนาง กากาติ กลับมาให้ได้ เรามองไม่เห็น ใครแล้วนอกจากเจ้า เราเชื่อว่า ด้วยความปรีชาสามารถของเจ้า จะสามารถ พานางกลับมาให้ข้าได้ พระราชาตรัส กับนาตากุเวน ขอพระองค์ จงวางใจ หม่อมฉันจะนำพระมเหสี กลับสู่พระนครให้จงได้ คนธรรพ์รับปาก กับองค์ราชา เป็นมันเหมาะ ฝ่ายพญาครุฑ ยังคงแปลงกายเป็นมนุษย์มาเล่นสกากับพระราชา เหมือนเช่นเคย และยังทำ ที่ไม่รู้ไม่ซี้ว่าเกิดอะไรขึ้น ข้างฝ่ายพระราชาก็เช่นกัน ถึงแม้จะเจ็บช้ำ แต่พระองค์ก็ยัง คงนิ่งเฉย เพื่อไม่ให้เสียแผน คนธรรพ์ซึ่งบัดนี้ ได้กลายร่างเป็นเห็บ แล้วกระโดดเข้าไปซ่อน ในอาภรณ์ของพญาครุฑ โดยที่เจ้าตัวไม่รู้ เมื่อถึงเวลา สมควร พญาครุฑในร่างมนุษย์ จึงทูลลาพระราชา เมื่อออกจาก นอกเมือง ไปแล้ว จึงกลายร่างเป็นพญาครุฑ บินสู่เวหา โดยมีเห็บ เกาะระหว่างปีกครุฑ ไปจนถึงวิมานฉิมพี เมื่อถึงที่หมาย นาตากุเวน ได้หลบซ่อนตัว ไม่ให้ใครเห็น เมื่อพญาครุฑมาอยู่ คนธรรพ์จึงปรากฏตัว ให้พระนาง กากาติเห็น และแอบได้เสียกับพระนางกากาติ ที่วิมานนั้น ด้วยความ ที่ทำผิดต่อพระราชา และหวนรำลึกถึงคำสั่งเสียของพระราชา นาตากุเวน จึงจำใจ ต้องกลับนคร เพื่อบอกข่าวแก่พระราชา ด้วยการอาศัยพญาครุฑ กลับมาเมืองพาราณสี เมื่อถึงนคร นาตากุเวน ก็กลายร่าง และรีบรุด เข้าเฝ้าพระราชาทันที เมื่อได้รับรู้เรื่องเล่าจากคนธรรพ์แล้ว พระราชา จึงวางแผน เพื่อให้พญาครุฑเก็บช้ำน้ำใจ ดังที่ ตัวเองประสบ ในวันหนึ่ง ขณะที่พญาครุฑ เล่นสกากับพระราชาอยู่ คนธรรพ์ ก็ทำที่เป็นถือพิณมา ที่สนามสกา ขับร้องเป็นเพลงว่า หญิงคนรักของเราอยู่ณที่แห่งใด กลิ่นของนางยังหอมฟุ้ง มาที่แห่งนั้น ใจของเรายินดี ในนางใด นางนั้นชื่อ กากาติ อยู่ไกลจากที่นี่ พญาครุฑพอได้ฟังแล้ว ถึงกับสะดุ้ง จึงถามเป็นนัยว่า ท่านข้ามทะเลมหาสมุทร ทั้งเจ็ดแห่ง ไปได้อย่างไร แล้ววิมานฉิมพี อยู่ตั้งไกลโพ้น ไม่ทราบท่านไปถึงได้อย่างไร นาตากูเวน จึงตอบ ด้วยรอยยิ้มว่า เล่าข้ามทะเลมหาสมุทรทั้งเจ็ดแห่ง ได้ก็เพราะท่าน ขึ้นวิมานฉิมพีได้ ก็เพราะท่านนั่นแหละ พญาครุฑพอทราบความจริงแล้ว ก็กล่าวด้วยความเสียใจว่า ช่างน่าติเตือนเสียนี่กะไร เรามีร่างกายใหญ่โตเสียเปล่า ไม่มีความคิด จึงเป็นพาหนะให้ชายชู้ของเมีย ทั้งไปและกลับ น่าเจ็บใจจริงๆกล่าวจบ ก็คืนร่างเป็นพญาครุฑ ไปนำพระนาง กากาติ มาคืนพระราชาแล้ว ไม่หวน คืนกลับมาเล่นสกา กับมนุษย์อีกเลย มาในศาสตร์สุดท้าย นาตากุเวน ได้เกิดมาเป็น พระภิกษุองค์หนึ่งซึ่งอยากสึก พระราชาได้เกิดมาเป็น พระพุทธเจ้า นิทานเรื่องนี้ จึงมาในเรื่อง กากี ผู้ประพฤติผิดในกาม มักจะไม่คิดถึงอนาคตการข้างหน้า ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คิดแต่เพียง ความสุขในชั่วขณะจิต หารู้ไม่ว่า ความสุขนั้นจะนำความวิบัติมาสู่ตน และคนรอบข้าง เพราะความสุขนั้นเกิดจากความหลง หาใช่ความสุขอันแท้จริงไม่ บัดนี้ ก็จะขอยุติในการเล่าเรื่อง นิทานชาดกพระเจ้า500ชาติไปแต่เพียงเท่านี้ และขอให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากภยันตรายโรคภัยทั้งปวง ทุกๆท่านเถิด และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดีสวัสดีครับ สาธุ สาธุ